พวกนี้ก็ใบเหี่ยวนะคะ หลังจากที่เจออากาศ แปรปรวน ฝนตกทุกวันแล้วก็กลับมาหนาว หนาวแล้วก็ช่วงนี้ก็ กลับมาร้อนอีกค่ะ แดดเปรี้ยงเลย อากาศ ทำให้พืชผักช็อกเลยค่ะ เป็นโรคใบเหี่ยวใบเหลืองเลยนะคะ เดี๋ยวอีจะทำ สูตรบำรุง ให้ดูนะคะ บำรุงพืชผักของเรา ในกรณีที่เราไม่มีปุ๋ยน้ำนะคะ อันนี้ก็ใบ ด่าง ใบด่างใบเหลืองค่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดด่างๆ พวกนี้ก็เกิดจากฝนนะคะนี่ ฝนแล้วก็หนาว เนาะ ฝนมาปะทะหนาวอีก โอ้จะไม่ให้ตายได้ไงพืชผัก อากาศ วันนี้อีจะทำสูตรบำรุงพืชผักนะคะ โดยเฉพาะมะเขือที่เป็น โรคใบเหลืองแล้วก็ใบเหี่ยวนะคะเพื่อนๆ สูตรที่จะใช้วันนี้ก็จะมี อันดับแรกคือน้ำฝนเลยค่ะ น้ำฝน ในปริมาณ 10 ลิตรนะคะ 1 บัวใหญ่ 10 ลิตร แล้วก็ใส่ น้ำซาวข้าวลงไป ด้วยนะคะ เป็น ผงชูรสค่ะ ผงชูรสจะใส่ ประมาณครึ่งช้อนไม่ถึงครึ่งนะคะ ประมาณนี้ เนาะก็คือไม่ฟิกนะคะเพื่อนๆ ส่วนไข่1ลูกค่ะ ไข่ไก่1ลูกนะคะ ผงชูรสน้ำซาวข้าว ไม่ฟิกนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะใส่เลย เพียงแต่ว่าอันไหนมีประโยชน์เราก็ใส่รวมลงไปแค่นั้นเอง น้ำซาวข้าว ผงชูรส ลงไป แล้วก็ ตอกไข่ลงไป ไข่ก็ขยำก่อนนะคะ เพราะว่า เขาจะไม่ละเอียดเนาะ ละเลงเลย แต่ว่าเปลือกคงจะลงไปด้วยไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะติด บัว อันนี้คือสูตรแบบ บ้านๆนะคะ ในกรณีที่เราไม่มีปุ๋ยน้ำเราก็ใช้ ปุ๋ยที่อยู่ในครัวเรือนเราได้ค่ะ ส่วนปลาไข่ตรงนี้ก็ขยำลงพริกลงต้นอะไรได้เลยนะคะ มีประโยชน์ค่ะ อย่าทิ้งนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ไปรดพืชผักเราได้เลยค่ะ อย่างอันนี้นะคะเพื่อนๆนี่ใบเขาเริ่มเป็น ด่างๆเหลืองๆจุดๆแล้วจ้ะเราต้องตัดออกเลย ก็เป็นการตัดแต่งใบไปในตัวใบไหนไม่สวย ใบไหนที่เริ่ม ติดโรคก็ตัดออกไปเลยนะคะตัดทิ้งไปเลย ไม่ต้องเสียดายค่ะเพื่อนๆเขาเป็นเชื้อโรคเชื้อรานี่ ใบนี้ ตัดออก ไป นี้มะเขือม่วงติดลูกแล้วนะคะนี่เห็นไหม อันนี้จะเป็นมะเขือม่วงพันธุ์เล็กนะคะ พันธุ์เล็กๆตะมุตะมิเดี๋ยวลองดูจ้าว่าจะ ปลูกออกมาแล้วจะเล็กไหม <laughs> จะกรุบจะกรอบไหมมะเขือต่างๆก็กำลังติดดอกออกผลเลยนะคะนี่ เพราะฉะนั้นก็เป็นการตัดใบ ช่วยเขาอีกทางนึงค่ะใบใหญ่ๆนี่ไม่จำเป็นตัดออกไปเลยนะคะ ใบใหญ่ใบเหลืองตัดออกไปเลยค่ะ มาเลยค่ะ ใบใหญ่ๆไม่มีประโยชน์นะคะตัดออกไปเลย
Sieht schon besser aus. Nicht mehr so wild.
Sieht schon besser aus, ne?
Ja,
Mehr heller.
war schon nicht mehr schön.
Ja, genau.
Ein bisschen mutig.
Was ist nicht schön, wir muss weg machen.
Ja, das hat ja mit dem eh keinen Wert mehr, das ist kaputt.
Mhm.
มะเขือต้นนี้เป็นอะไรที่ภูมิใจมากๆเลยนะคะ ต้นนี้คือมะเขือข้ามปีค่ะ ดูต้นสิคะเพื่อนๆ ต้นน้อยๆย้อยหย่ำย่างเลยจ้า ลูกดกเต็มต้นเลย ส่วนต้นนี้ก็ดกไม่แพ้กันนะคะ นี่ดูสิคะเพื่อนๆ กำลังทยอยออกลูกออกหลานมาให้ชมกันเลยนะคะ แต่ละต้น ต้นนี้ก็ดก ดูค่ะเพื่อนๆ ลูกดกแล้วก็ลูกใหญ่มากด้วยนะคะ ดูลูกนี้ น่าภูมิใจสุดๆเลยค่ะ นี่สวยไหมคะ ภูมิใจนำเสนอค่ะ มะเขือในกระถางน้อยๆของเรานะคะ วันนี้จะโชว์ให้ดูทุกต้นเลยนะคะเพื่อนๆ ทุกกระถางมีความดกแตกต่างกันออกไปเลยค่ะ ดกมากดกน้อย แต่ว่าสรุปว่าทุกต้นก็คือดกเหมือนกันเลยค่ะ ดูต้นนี้สิคะ มีแต่กิ่งก้านสาขาแล้วก็ ลูกมะเขือนะคะกำลังย้อยยำย่างเลยจ้า ดกเต็มที่ ต้นนี้ก็ดกค่ะ ส่วนต้นนี้ก็จะมีลูกเหลืองๆลูกหนึ่งนะคะ อิทจะเก็บไว้ เอาไว้ทำเมล็ดพันธุ์ค่ะสำหรับปีหน้านะคะ แต่ละกระถางนี่คือภูมิใจสุดๆเลยค่ะ ต้นไม่โตนะคะเพื่อนๆ ต้นเล็กๆ เกิดจากการที่อีทเนี่ยตัดตกแต่งกิ่งเขาบ่อยๆค่ะ ไม่ใช่แต่งกิ่งแต่งใบค่ะ หมายถึงว่าตัดใบออกเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ โดยเฉพาะต้นนี้นะคะ
โดยเฉพาะต้นนี้ค่ะ ภูมิใจนำเสนอมาก มะเขือข้ามปีของเรา ดูความดก ดูความดกของพวกนางนะคะ นี่คือเคล็ดลับนะคะ ที่มะเขือต้นเล็กๆทำไมถึงออกลูกดกนะคะ ก็คือให้เพื่อนๆตัดแต่งกิ่งให้เขานะคะ ตัดแต่งกิ่งให้เขา ประจำนะคะ ให้เหลือไว้ประมาณนี้ แค่พอให้เขาได้ สังเคราะห์แสงค่ะ
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลากันด้วยมะเขือพวงสีม่วงนะคะ หรือที่นี่จะเรียกว่า Mini Aubergine นะคะ ก็คือมะเขือม่วง แต่ว่าเป็นพันธุ์มินินั่นเองค่ะเพื่อนๆ อย่างต้นนี้ก็กำลังออกหมากแล้วนะคะ ดูนี่ หมากก็กำลังจะโตแล้ว เขาจะไม่โตมากนะคะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะเก็บไปรับประทานได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาด้วยมะเขือม่วงมินิละกันนะคะ สวัสดีค่ะ ชูส